ถ้าหากว่าคิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้าน
เอาแล้วนะครับชิงร้อยชิงล้านในรอบนี้นะครับใครที่ชอบหม่ำและเกลียดหม่ำเดี๋ยวสนุกแน่นอน
เดี๋ยวจะได้รู้กัน
นะฮะกองเชียร์วันนี้จากที่ไหนฮะ
จากพนักงานนะคะทุกทีไม่ไม่ใช่จากพนักงานทุกทีเราจะเป็นนักเรียนวันนี้แหมเรามีสาวๆสวยๆนะคะเป็นพนักงานจากบริษัทชินวัตรเพจจิ้งนะคะโฟนลิงก์หนึ่งห้าสอง
เอาเลยนะฮะมาดูที่ว่าหม่ำของเราในวันนี้เป็นอะไรนะครับเราจะเริ่มต้นนะครับว่าเป็น
อ่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตนะครับอ่าเริ่มต้นจากคุณแคทริยาและคุณวรรณศรีถามมาเรื่อยๆเลยครับ
อ่า
คนใช่ไหมคะ
เป็นคนใช่ไหมใช่
ใช่
ถามมาอีก
ผู้ชายใช่ไหมคะ
อู้อาจจะใช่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 
อ่าอาจจะใช่อาจจะใช่ก็ได้
เป็นคนดังใช่ไหมคะ
คนดังหรือไม่ต้องรอดูในอนาคตอ่า
อ่า
อ่าอันนี้ข้ามไปครับ
เอ่อเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
เป็นนักแสดงใช่หรือไม่
ต้องดูกันต่อไป
ต้องดูกันต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบอยู่แล้วว่าคำตอบเป็นอะไรนะฮะ เป็นเด็กหรือเปล่านะฮะเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็ก
อย่างนี้จะให้ถามต่อไหม
ถามต่อได้ถามต่อได้
ถามต่อได้ค่ะ
อายุไม่ถึงสิบขวบใช่ไหมคะ
อายุไม่ถึงสิบขวบ
โอ้โหคุณแม่
รู้ได้ยังไง เอาละใช่ใช่
ไม่ถึงสิบขวบนะคะ
ตอบเลยได้ไหมคะ
ตอบตอบเลยได้ไหมคะ
ตอบเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะตอบหมดเลย
ได้ได้
ตูมตามใช่ไหมคะ
ตอบว่าตูมตาม
ตอบชื่อเลย
ค่ะ
ผิด
เออ
คุณคัตริยากลับมาใหม่กลับมาใหม่โอ้ยเกรงกันเป็นทั่วหน้า
ตูมตามดังแล้วไม่ต้องดูต่อไปอ่าเขาดังแล้วนะคะไม่ต้องรอ
อ่าใช่ไม่ต้องรอผลเลย
เป็นเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
มีทั้งไทยทั้งเทศอ่ะ นะ
<laughs> รวมๆก็ได้
รวมๆกันค่ะรวมๆกัน
แต่วันนี้น่าจะเป็นคนไทยวันนี้น่าจะเป็นคนไทย อ่ะกลับไปคุณนุสบากับคุณแม่
ยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โห
โอ้ยังไม่เรียน
ถ้าเรียนหนังสือก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยล่ะครับ
ยังไม่เรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาคุณยู่ยี่กับคุณยู่ยี่
ยังไม่เรียน ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้วันนี้เดียวเดียวเดียวเด็กๆ
ชอบร้องเพลงหรือเปล่าชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ
เอางี้ค่ะสงสัยว่าจะนึกว่าชื่อคน
อ่าเป็นเป็นชื่อรวมๆเขาไม่ชอบร้องเพลงแต่ว่าเขาอาจจะร้องเพลงเราก็ไม่รู้แต่เขาชอบร้อง
จริงๆไม่ใช่ชื่อคน
เขาชอบร้องอะไรๆก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องจะอะไรก็ต้องร้อง
พูดยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
พูดยังไม่ได้เลยถามได้อีกหรือจะตอบเลยก็ได้
ลองตอบดูนะ
ตอบว่า หันมาหน้าหันหน้าไปมองคุณแม่คุณแม่ก็ส่ายหน้าและจ้องตาอีกครั้งหนึ่งตอบว่า
เอา
ตอบว่า
เด็กทารก
เด็กทารก
มันก็
เด็กทารก
มันน่านะ
เด็กทารกถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ยดูเด็กตัวนี้น่ารักจังเลย
เอ๊ะ พรุ่งนี้
เฮ้ย อย่าฉี่ดิลูกอย่าฉี่ดิลูก
ไม่เอา
โอ้ยไหนดึงนี่ลองไหม เฮ้ย
ทำไมกระปิดกระปอยอย่างนี้เอ้
ว้าย
ย
แล้วเลยมาฉี่แล้วขนาดนี้นี่เลยเนี่ยโอ้ย โอ้โห หัวขาดของเราออกมาทำไม
สงสัยว่าทำไม ทำไมเด็กทารกคนนี้หัวได้โตขนาดนี้
กำลังคือเลี้ยงเลี้ยงดีนะฮะโตแต่หัวนะฮะ
อ๋อโตแต่หัว
แล้วทำไมฉี่บ่อยๆ
ไม่ได้ขี่ครับมันมีข้างใน นี่และ
อ๋อ
โอ้ ยังมีอีก
เป็นเป็นเป็นเด็กอยู่
ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับต้องควบคุมสุขภาพจิตให้ดีนะฮะจะทำอะไรต้อง
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ระมัดระวังตัว
ผมทำงานนะผมทำงานนะเนี่ย
ทำไม
อ๋อ นี่ใครเนี่ยนี่ท้องหนึ่งเหรอฮะ
อีกท้องสิบสองเดือนแล้วค่ะ
แหม
ท้องหมาที่สิบสองเดือน
ไม่ แจนเขาเรียกว่าแจนท้องบ่อยแจน
โอ้โหนี่นี่แม่หรือพันธุรักษ์กันแน่เนี่ย
ไม่เอาสิตูมตาม
อ๋อ
ก็เป็นความรักระหว่างแม่และลูกนะฮะรักกันมากเลยทีเดียวนะฮะขอขอบคุณแม่และลูกคู่นี้ด้วยนะฮะขอบคุณนะฮะ นี่ ดูตุ๊กตา โอ้ยน่าเกลียดจริงอ่านะครับผู้ที่ตอบถูกนะครับคุณนุสบาและคุณรัศมีนะครับเอาแล้วนะฮะเชิญตรงกลางนี้เลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญมาตรงกลางนี้เลยนะฮะ
ได้ไงไม่รู้
เป็นผู้โชคดีนะครับก็มีเชิญตรงกลางนี้เลยนะหันหน้าออกนี้ได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะรับสองป้ายนะครับมาดูว่าสิบสองป้ายของเรามีอะไรบ้างเชิญนะครับ
บริษัท Family ที เอส ไอ จำกัด ผู้แทนจำหน่ายทีวีเล็ก Family Family เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทีวีเล็ก แป้งเย็นเปาโล คงความเย็นประทับใจ เปาโลใหม่เลือกเย็นได้สามสีสามกลิ่น เชอร์วูด คุณภาพเสียงที่เป็นหนึ่ง ความบันเทิงสำหรับครอบครัว เทคโนโลยีชั้นเยี่ยม ถ้าพูดถึงเครื่องเสียง เชอร์วูดเป็นหนึ่งไม่รองใคร เชอร์วูด The Best Hi-Fi of America ไรฟา สิบห้า เจลล้างหน้าถนอมผิว สูตรสำหรับใบหน้าที่อ่อนใส อีกหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากหมอมวลชน ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ง่วนเชียง ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย โอเรียนทัลพรินเซส ผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติ เพื่อความงามทั่วเรือนร่างจรดแพรผม บรรณาการจากธรรมชาติเพื่อความงาม มอบเช็คของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าหยิบสองป้ายนะฮะ รวมกันได้สิบพอดีได้สิบพอดี
แน่นอนที่สุดเลยสเปรย์มูสเจลของทาฟนะคะ และมิสทีน
นี่มิสทีนนะครับ
ให้คุณซื้อถึงบ้าน
จะมอบให้หนึ่งแสนเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะฮะเอาละ
เอาอะไร
ใบแรกเป็นอะไรอย่าเจอหม่อมนะยุ่งเลยนะฮะ ใบแรกอะไรครับเอาเลือกเลยนะฮะหยิบออกมาเลย
เอาอะไรดี
หยิบออกมาเลยครับ อ่าดึงออกมาเลยนะฮะเอาฮะ เอานะคุณแม่จับไว้นะฮะอ่าคุณลูกอีกข้างนึงนะครับ
ว้าย
เอาละดึงเลยนะครับดึงเลยนะครับ
ดึงทางไหนอะ
ดึงเลยนะฮะออกมาเป็นอย่าเป็นหม่อมนะเอาห้านะฮะ ห้านะฮะเอานะฮะถือไว้นะฮะเหลืออีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบนะฮะหยิบได้เลยนะครับ แคนนอนนะฮะหยิบมาเลยนะครับแคนนอน ผู้นำด้านชุดเครื่องนอนแม่กองเชียร์แสดงว่าเชียร์แคนนอนนะฮะเอานะฮะคนละข้างกับคุณแม่เลยนะฮะ จับไปเลยนะฮะอย่าเจอหม่อมนะครับออกมาเป็นว้าว ใจหายเลย
ใจหาย
ใจหายเลยนะครับผมก็นึกว่าหม่อมมา
วันหลังวันหลังเอารูปที่มันดีกว่านี้
โอ้ หน้าคุณวชิราจะกลายเป็นคุณหม่อมอยู่แล้วเป็นไงคุณทศบาลจะคิดว่าคุณหม่อมไหมนึกว่าใช่
เห็นครึ่งเดียวเห็นแต่หู
ตกใจไปแล้วนะฮะ
อันนี้อันนี้รวมกันแล้วก็
ก็เป็นสิบห้านะฮะสิบห้านะฮะถือไว้คนละคนละใบก่อนนะฮะ
แต่ว่าได้เข้ารอบไปเลย
อ่ะคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
มาเลยค่ะ
เชิญเลยครับคุณคัตริยานะครับกับคุณแม่ใบเดียวเท่านั้นนะฮะอย่าเจอหม่ำนะครับ
ใบเดียวนะคะ
ครับหยิบเลยหยิบเลย ที่ไหนดีปรึกษากันได้
เป่าแล้วกัน
อะไรดีเอ่ย
เอาเป่าไว้
อ่ะหยิบเลยครับคุณแม่คุณลูกปรึกษากัน
นี่ใช่ไหมคะ
เป่านะครับดึงเอาไว้เลย เอานะครับจับคนละข้างคุณแม่คนละข้าง
อันนี้หนูดึงแล้วกันหนูดึงแล้วกันเอา
อย่าเจอหม่ำนะครับ อ้าวหนูดึงนะฮะอ้าวแม่บอกหนูดึงออกมาเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย สี่นะครับ สี่นะครับ
สี่นี่
อ้าวเข้าประจำที่ไปเลยนะครับ
รออันนี้มาค่ะ
อ้าว คู่นั้นเข้ารอบไปแน่นอนนะครับอ้าวตรงนี้ขึ้นไปแทนนะฮะอ้าวคุณแม่คุณนุสบาเข้ารอบไปคู่สุดท้ายคุณยู่ยี่ครับเชิญเลยนะครับ เอาแล้วนะฮะ ต้องให้ได้มากกว่าสี่ที่จะเข้ารอบนะฮะถ้าน้อยกว่าสี่ตกรอบนะฮะหรือได้มากก็ตกรอบเชิญเลยนะครับ
ให้แม่เรียกเลย
อ่าที่ไหนดีเอ่ย
วันเชียงวันเชียงแล้วกัน
ไรฟ้าสิบห้าเจลล้างหน้าถนอมผิวนะฮะ
วันเชียง
ใช่ของอ้วนอ้าวเขาเชียร์บอกอ้วนเชียร์ตกลงเอานะฮะ
เอาไหมคะ
เอานะเอาดึงเลยครับ อ่าคุณแม่ดึงข้างนี้ครับ ออกมาเป็นฮึบฮึบฮึบโน่นะครับ โอ้โห หนึ่งเท่านั้นเองนะครับเป็นว่าคุณคัตริยาตรงนี้เข้ารอบไปเลยนะครับเข้ารอบไปเลยนะครับเอาแล้วนะฮะมาสนุกสนานกันต่อไป เหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ เคยเจอกันบ่อยๆเคยดูอยู่บ่อยๆอยู่ใกล้ๆกันนะครับมีอยู่สองประตูนะครับถ้าโชคดีก็จะได้รับไปหนึ่งหมื่นถ้าโชคไม่ดีคุณหม่ำก็จะออกมาก่อกวนอีกเด็กทารกเมื่อกี้นี้นะครับก็มีประตูของพาต้านะครับห้างสรรพสินค้าที่อินทราปิ่นเกล้าหัวหมากนะครับ
นะคะแล้วฝั่งนี้ก็เป็น
มิติใหม่ของโลกสรรพสินค้า
ประตูของสโนว์แบรนด์นม ยู เอช ที อร่อยสดครบคุณภาพค่ะ
เอาละตัดสินใจให้ดีนะฮะอย่าเจอนะฮะหม่ำเลือกเลยนะฮะสโนว์แบรนด์หรือว่าพาต้า ข้างไหนเอ่ย ตกลงตรงนี้นะฮะยืนคนละข้างคุณยู่ยี่ข้างหนึ่งนะฮะนะฮะจับจับนะเอามืออ่าคุณแม่มือมือซ้ายครับมือซ้ายนะฮะคุณยู่ยี่มือขวาครับอยู่ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยนะครับ อ้าว
ถ้าหากว่าคิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้าน